วันนี้นะครับเราจะนำขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดนะครับมาเสิร์ฟกับแยมง่ายๆนะครับในรสชาติสตรอเบอรี่พร้อมกับครีมและสตรอเบอรี่สดครับ เริ่มจากการตัดแต่งสตรอเบอรี่ให้เป็นรูปดอกไม้นะครับสำหรับเศษของสตรอเบอรี่ที่เหลือเราไม่ทิ้งนะครับเราจะรวบรวมนะครับแล้วก็เพิ่มเนื้อสตรอเบอรี่ลงไปให้ได้100 กรัมเพื่อนำไปทำเป็นแยมแบบง่ายๆครับ เอาละครับเราจะสังเกตดูนะครับว่า ถ้าเผื่อเนื้อแยมของเราเข้มข้นดีแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับ เขายังเหนียวขนาดนี้ดังนั้นเมื่อเย็นตัวลงแล้วเขาจะเหนียวเพิ่มขึ้นอีกครับเดี๋ยวเราจะถ่ายแยมนะครับมาใส่ชามผสมแล้วก็พักให้เย็นลงครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมครีมที่เราจะเอาไว้ทาหน้าขนมปังกันครับเรามีส่วนประกอบของมัสคาโปนนะครับใส่นมข้นหวานเล็กน้อยตามด้วยวิปครีมตีให้เข้ากันดีครับ หน้าครีมของเราเรียบร้อยแล้วครับและสำคัญที่สุดนะครับก็คือขนมปังที่พลเลือกใช้วันนี้ครับเป็นขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดของฟาร์มเฮ้าส์นะครับขนมปังตัวนี้นะครับได้รับตราสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนั่นหมายความว่าดีต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอนซึ่งสำหรับคนที่ใหม่ต่อขนมปังโฮลวีตตัวนี้ครับเนื้อละเอียดรับประทานง่ายมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับเอาใจคนชอบรสชาติของผลไม้สดชื่นอย่างสตรอเบอรี่มาพร้อมกับครีมและนี่ก็คือสตรอเบอรี่ and cream toast ครับ